วันนี้วาวจะพาพี่มิกไปดูแผนกเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ
เวชศาสตร์นิวเคลียร์
มันเป็นการรักษาอย่างหนึ่งในปัจจุบันของวงการแพทย์ไทยเรานะ
ก็คือใช้ศาสตร์ของนิวเคลียร์มารักษาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช้ศาสตร์ของนิวเคลียร์มารักษา
ศาสตร์นี้เรามีมานานมากแล้วค่ะนิวเคลียร์คือปฏิกิริยาชนิดหนึ่งคือปฏิกิริยานิวเคลียร์จะทำให้เกิดรังสีออกมาเราจะเรียกสารนี้ว่าสารรังสีสารรังสีเนี่ยค่ะจะใช้ทั้งการวินิจฉัยและการรักษาโรคนะคะซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสารรังสีที่ใช้ในการแพทย์ปลอดภัยและมีปริมาณน้อยมากเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือ ระเบิดนิวเคลียร์
หน่วยเราเนี่ยมีการตรวจหลายชนิดนะคะก่อนตรวจเนี่ยเราก็จะมีการประเมินผู้ป่วยทางด้านร่างกายแล้วก็ประเมินทางด้านจิตใจด้วยนะคะที่สำคัญ
ด้านร่างกายคือยังไงคะ
คือด้านร่างกายเนี่ยเราก็ต้องดูว่าผู้ป่วยเนี่ยจะสามารถเข้าเครื่องตรวจได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าอย่างเช่นว่าเวลานอนตรวจเนี่ยเราจะต้องนอนนานเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี้ยค่ะ
ครับและในส่วนของตรงนี้คืออะไรครับ
ห้องเตรียมสารรังสีค่ะก็คือเตรียมยาฉีด
โอ้
ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือห้องคลีนรูมนะคะ
ห้องคลีนรูมคือห้องที่สะอาดใช่ไหมคะเป็นห้องที่แบบว่า
ใช่ค่ะ ปราศจากเชื้อ
ทำไมจะต้องเป็นคลีนรูมขนาดนี้ครับ
เพราะว่ายาที่เราใช้กับผู้ป่วยที่แผนกค่ะเป็นยาฉีดดังนั้นยาฉีดต้องมีความสะอาดปลอดเชื้อ
คุณตู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ศศิวิมลพรหมมานะคะหัวหน้านักรังสีการแพทย์สาขาวิชาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมสารเภสัชรังสีเสร็จเราก็มาถึงห้องนี้ต่อซึ่งห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องนี้เป็นห้องถ่ายภาพนะคะส่วนเครื่องที่เราใช้อยู่เรียกว่าเครื่อง SPECT CT
SPECT CT
ใช่ค่ะมันเป็นเทคโนโลยี2เทคโนโลยีรวมกันอยู่ในเครื่องเครื่องเดียวก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าเครื่อง SPECT และก็เรียกว่าเครื่อง CT นะคะก็คือเครื่อง SPECT เนี่ยจะเป็นการถ่ายภาพเพื่อให้ได้ข้อมูลภาพที่ดูการทำงานของอวัยวะต่างๆของผู้ป่วยนะคะหรือว่าบอกถึงตำแหน่งของความผิดปกตินั้นๆโดยอาศัยการที่จับรังสีที่แผ่มาจากตัวผู้ป่วยนะคะซึ่งไอ้กัมมันตรังสีตัวนี้จะต้องให้รังสีแกมมาถึงจะให้ภาพนั้นๆได้ตำแหน่งผิดปกติเนี่ยบางทีเนี่ยที่ได้จากเครื่อง SPECT เนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เครื่อง CT เนี่ยค่ะเป็นตัวที่จะบอกข้อมูลทางกายวิภาค
ระบุตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ2อย่างพอมารวมกันเนี่ยก็จะได้การทำงานของอวัยวะหรือตำแหน่งที่ผิดปกติได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นใช่
ห้องนี้ก็คือเราเรียกว่าห้อง HCT นะคะแตกต่างกันตรงที่สารที่สารรังสีที่เราใช้สารรังสีที่เราใช้อันนี้ก็คือฟลูออรีน18ที่ tag กับน้ำตาลหรือ FDG นั่นเองเป็นการฉีดเข้าไปเพื่อดูการกระจายตัวของมะเร็ง ไปตามอวัยวะต่างๆของคนไข้เลย
โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะ
ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ถ่ายตั้งแต่ศีรษะจนถึงประมาณ
ต้นขาตัวเครื่องนี้ก็จะสามารถทราบได้ว่ามะเร็งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันลุกลามไปตำแหน่งตรงไหนบ้างถูกต้องไหม
ใช่ค่ะห้องนี้คือห้องตรวจความหนาแน่นของกระดูกนะคะด้วยเครื่อง DEXA scan ค่ะ
ครับขั้นตอนการตรวจเป็นไงบ้างครับ
คือขั้นตอนการตรวจเนี่ยจริงๆแล้วก็ด้วยเครื่องตัวนี้เนี่ยหลักการของเขาคือเป็น เอ็กซเรย์พลังงานต่ำ2ค่าพลังงานนะคะ จะคล้ายๆเอ็กซเรย์ปอดทำนองนั้น แต่ว่า โดสที่คนไข้จะได้รับเนี่ยน้อยมาก
การตรวจชนิดนี้ไม่ต้องฉีดยาค่ะ คนไข้นอนนิ่งๆ ถ่ายภาพได้เลย
สวัสดีค่ะ
นี่คือถึงส่วนงานสุดท้าย หรือเรียกว่าห้องแปลผลของแพทย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิชนาจำรุนรัตน์หัวหน้าสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพที่ได้นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมีการนำมาแปลผลนะคะ อันนี้ก็เป็นไทรอยด์สแกน รูปร่างเหมือนผีเสื้อที่อยู่หน้าคอเรานะคะอันนี้เป็นรูปที่ได้ออกมานะคะ แล้วก็พบว่าคนนี้มีไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะที่จะเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ เราก็ให้กินแร่เนาะ การที่มีเครื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็จะช่วยในการยืนยันอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้นนะคะ
ก็เรียกว่าไม่หยุดที่จะพัฒนา แล้วก็รับรองเลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือของที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนี้เรียกว่าทันสมัยและที่สำคัญคือผู้เชี่ยวชาญ ที่เรามาถึงแล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคเรามั่นใจที่ให้บุคลากรเหล่านี้เป็นผู้ตรวจเราและดูแลเรา